How much
How much?
How much?
ติดตาม How much
ติดตาม HOWMUCH
ในเพจ ทีวีพูลครับผม
ปกติก็ใส่พวกแบบ Balenciaga แล้วก็แบบ Dolce Gabbana
เอออันนั้นไปยืมเขาหรือว่า
โกหกค่ะโกหกโกหกไม่เคยไม่เคยใส่ไม่เคยใส่ ปกติก็ใส่พวกแบบแบรนด์แบบตลาดนัดอะไรอย่างงี้ตามตลาดนัดกลางคืนมือสองมือหนึ่งบางทีก็ไปถ่ายตามกองขโมยกลับบ้านอะไรอย่างงี้ก็ใส่อย่างงี้มากกว่า อันนี้ของกองกับของตัวเองผสมกัน
เอออันไหนของตัวเอง
เออ ของตัวเองคือรองเท้า
เออ
กับกางเกง
กางเกงในด้วยไหม
กางเกงในของตัวเอง แต่ที่เหลือของกองหมด ปกติเราซื้อแบบเอาตรงนะ ไม่เกินพัน
ไม่เกินพัน
เพราะเราเน้นที่หน้าตาเลย
เอ้ยแล้วขายหน้าเนาะ
ขายหน้า
ขายหน้า
ขายขี้หน้า
ขายหน้าขายตา
เอาตรงนะเป็นคนสะสมชอบสะสมพวกโดเรมอน
เออชอบสะสม
ถ้าของถ้าของสะสมที่ชอบที่สุดคือรองเท้า
เออ
ที่บ้านจะมีแบบเยอะมาก เอาตรงนั้นสิ่งที่ซื้อแพงที่สุดคือรองเท้า
เออ
รองเท้านี่ซื้อแบบหลักหมื่นก็มีนะ
อืม
แต่ไม่ใส่
เออ
เพราะกลัวเลอะ
ซื้อมาเก็บ
ซื้อมาเก็บจริงๆนี่เรื่องจริงเลยคือซื้อเป็นหมื่นเลยนะแต่ว่าไม่ใส่เพราะว่ากลัวเลอะจริงๆเกิดที่แพงสุดก็คือ
ของแบรนด์
Timberland แหละหมื่นหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเคยใส่สักครั้งไหม
ใส่ครั้งเดียว
ถ่ายรูป
ไปตอนนั้นไปรับรางวัลของอะไรไปรับรางวัลนั่นแหละก็ใส่หน่อยอะไรอย่างงี้ทั่วไปก็คืออะไรรองเท้า
อืม
มาจา
เออแล้วอย่างแล้วอย่างวันนี้ของ
อันนี้ Converse นี่ Converse นี่ Converse เออ
อันนี้ Converse ใส่ไหม
นาฬิกาเมื่อก่อนผมชอบใส่นาฬิกานะแล้วเผอิญ มีครั้งหนึ่งอุบัติเหตุรถคว่ำ
อืม เออ
รถคว่ำรถไม่รถคว่ำของเราคว่ำเองนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วเราคว่ำเองกระชากปุ๊บนาฬิกาหายก็เลยแต่มาคือเลิกใส่นาฬิกาเลยคือเป็นปมไปเลยคือไม่ชอบใส่เลยคือไม่นับรองเท้าดีกว่าว่ารองเท้ามันคือแบบมันมีเยอะจริงๆยอมรับมีแบบยี่สิบสามสิบคู่เลยเพราะว่าแต่ว่าเราก็คือจะใส่เฉพาะคู่ที่ไม่แพงมากก็คือหลักพันดีกว่าหลักพันเดี๋ยวสรรพากรเข้า
ผู้ชายสะสมไหมครับ
ผู้ชายไม่ค่อยสะสม
ทำไม
สะสมแต่เกงในผู้ชาย เออเล่นเลยเล่นพูดเล่น
ชอบแต่งแบบมินิมอลครับผมแล้วก็เป็นพวกสายลุยๆก็เป็นบูทหน่อยครับผม
อืม อืมแล้วอย่างที่แต่งมาลุคนี้เป็นเสื้อผ้าของเราเองเลยหรือเปล่าเอ่ย
ของเราเองเลยครับเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วครับ
เออแล้วเสื้ออย่างวันนี้เป็นเสื้อของแบรนด์
เป็นเสื้อของ Uniqlo ครับ
Uniqlo อ่าราคา rate ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบหรือแปดร้อยเก้าสิบนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
อ่าโอเคแล้วอย่างกางเกงล่ะถ้าพูดถึงกางเกงบ้าง
กางเกงเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าของน้องชายของผมใส่กับน้องชายครับผม
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่ราคาน่าจะราว พันกว่าบาท
เออ
จะไม่ผิดไซส์เดียวกันทั้งตัวเลยฮะกางเกงเสื้อรองเท้าหมวกอะไรไซส์เดียวกันหมดเลย
เออ
<chuckles> ส่วนมากแบบผมจะเป็นคนซื้อแล้วน้องก็จะซื้อบ้าง
เออ อืม
ก็เลยแบ่งกันใส่อะไร
เอ่อ สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรอะ?
ต้องเป็นนาฬิกาครับผม
นาฬิกาติดตัวตลอด
ใช่แต่ก็จะเปลี่ยนสลับใส่กันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้นาฬิกาของแบรนด์
ของ Perry ครับผม
เออ นี่ เรตประมาณ
หมื่นกว่าบาทครับเกือบสองหมื่น
หมื่นกว่าบาท ติดแว่นตาตลอด
แว่นตาแว่นตาผมไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่นะ
อืมเออ
ถ้าใส่แว่นเนี่ยก็ใส่ไปดูหนังมากกว่า
ให้คะแนนกับตัวเอง การแต่งตัวของเราเต็ม ร้อย ให้คะแนนกับตัวเองประมาณเท่าไร
เจ็ดสิบแล้วกันครับผม
อาแล้วที่เหลือ สามสิบ คือ
ก็เป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวจัดอะไรขนาดนั้นแต่เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเฉยๆอะ
<chuckles> เออ เออ ใช้ชีวิตประจำวันของเราอยู่ในเรตราคาเท่าไร
ก็
สอง
สองสามพันได้ครับผม
อา เราชอบสะสมอะไร?
ชอบสะสมรองเท้าครับ
เออ สะสมรองเท้า
เท้าบูทเนี่ยมีเป็นคนชอบบูทใช่ไหมก็เป็นบูทสีดำสีดำกำมะหยี่
เออ
สีมัสตาร์ดมัสตาร์ดกำมะหยี่อะไรเงี้ยส่วนมากรองเท้าจะเยอะมากกว่าเสื้อผ้า
อืม
จริงๆแล้วผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้น้องๆทุกคนเขายุคใหม่เขาแต่งตัวกันดีครับเราก็ต้องตามเขาให้ทันนิดหนึ่งใช่ครับผมก็ส่วนใหญ่พักนี้ก็จะบ้าเป็นพักๆกันนะครับพักนี้ก็จะบ้ากางเกงขาบานอะไรอย่างเงี้ยครับผมเสื้อ oversize ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเป็นเสื้อแบบราคาไม่ได้แพงเลยครับผมไม่ได้มีแบรนด์ฟลิกอะไรเลยแต่ว่าทรงมันสวยครับผมซื้อจาก ไอ จี โอ้ยตัวละสี่ห้าร้อย เกงเจ้าเดียวกันเลยครับแบรนด์เดียวกันเลยครับสี่ห้าร้อยครับฮะนี่รวมๆกันแล้วเนี่ยเอ่อถ้าไม่นับรองเท้านะครับก็ ประมาณไม่เกิน สองพัน อ่ารองเท้าก็ Balenciaga ครับผมใช่ก็เป็นรองเท้าที่ภาคภูมิใจหนึ่งคู่คู่เก่งหนึ่งรู้สึกว่ารองเท้ามันใส่ได้กับทุกๆชุดแล้วก็ใส่ซ้ำได้ผมก็เลยไม่ค่อยเน้นเสื้อกับกางเกงแว่นตาแว่นตาใส่งานเช้าครับผมอำพรางไม่ไม่ไม่เน้นเรื่องแฟชั่นแต่ว่าอำพรางพูดถึงตอนนี้ก็มีนะครับผมใส่ให้ดูเลยนี่นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง ถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาให้แล้วเขาใส่เขาก็จะดีใจใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะซื้อให้เราอีกครับเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครับ
นี่มันเป็นกลยุทธ์
<laughs> ใช่เป็นกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์ใช่
เดี๋ยวพี่ซื้อกางเกงในให้
กางเกงในมันไม่ได้โชว์นะครับ
เออ
หนูชอบแต่งตัวแบบสบายๆ น่ารักน่ารักนะคะ หนูไม่ซีเรียสเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบสมัยเนี้ยเสื้อผ้าใน ไอ จี เยอะแยะเลยค่ะ แบบน่ารัก ใช่ค่ะ ถ้าแบบเห็นแล้วชอบก็สั่งซื้อเลยค่ะ เสื้อเป็นของสั่งใน ไอ จี อะค่ะ หนูก็จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ค่ะ ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ กางเกงซาร่าค่ะ ประมาณ สองพัน ค่ะ แบรนด์โปรดเหรอคะ ก็ไม่มีหนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าตัวไหนแบบมัน mix and match ก็ได้ก็ใส่แค่นั้นเลยค่ะ ต่างหูวันนี้ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ สั่งใน ไอ จี รัวๆเลยค่ะ หลักหลักพันประมาณหลักพันค่ะ ไม่เท่าไหร่เอง หนูชอบสะสมรองเท้ากับกระเป๋าค่ะ บางทีก็เป็นแบบเป็นแบรนด์ไทยรองเท้าเยอะมากค่ะ หนูรองเท้าเยอะมากค่ะ เป็นส้นสูงค่ะ ผ้าใบก็มีบ้างเบาๆ เดินเยอะๆก็จะใส่ผ้าใบค่ะ แต่ถ้าไปเที่ยวกลางคืนเลยก็จะเป็นส้นเบาๆค่ะ
โอเค พูดถึงน้ำหอมบ้างโดยปกติชอบใส่น้ำหอมหรือเปล่า
ก็มี Miss Dior ของ Dior ใช่ไหมคะ แล้วก็มี Chloé หนูชอบ Chloé ค่ะ ต้องมีติดตู้ไว้ตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งหมดก็เลยซื้อมาเหมือนกันค่ะ มีทุกแบรนด์เลยค่ะ แบรนด์ไหนที่เขาบอกว่าดีหอมหนูมีทุกแบรนด์เลยค่ะ